สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เฮียเป็ดนะครับเพื่อนๆนะ ใครที่กำลังติดตามผมนะครับตอนนี้ผมมี channel ใหม่นะครับ เฮียเป็ดสอนบาคาร่าสด V2 และ V3 นะครับผมV อื่นๆยังไม่มีนะครับผมหลังจาก V1 ตอนนี้โดนสแปมไปโดยผู้ไม่หวังดีนะครับเพื่อนๆนะใครที่อยากติดตามผมนะครับผมกดมาได้เลยครับ V2 และ V3 เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผมมาตามกันไปยาวๆเลยครับไม้แรกก็แตกๆบวกๆไปเลยนะครับผมเพื่อนๆนะ เรามาดูกันเลยนะครับว่าอย่างวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคเดิมๆนะครับเพื่อนๆนะใครที่ยังไม่รู้นะครับก็ดูวิดีโอนี้ไว้นะครับผมจะมา สอนเทคนิคการดูกราฟรองครับกราฟรองมีโอกาสถึง 80% เลยนะครับเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าไม่เยอะนะครับถ้าคุณรู้กราฟเดียวคุณก็สามารถชนะได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะรอบนี้ผมใส่ไปที่สีน้ำเงินเราดูที่กราฟรองครับกราฟรองอยู่ที่ข้างล่างกราฟหลักนะครับผมกราฟหลักอยู่ตรงไหนกราฟหลักคือกราฟที่ คนส่วนมากใช้ดูคิดว่าตรงนั้นเป็นการตัดสินใจนะครับเพื่อนๆนะจริงๆไม่ใช่นะครับเราดูข้างล่างกราฟหลักครับที่มันมี3ช่อง3ช่องด้วยกันนะฮะมีกราฟโป่งกราฟทึบกราฟไม้ขีดนะครับผมตอนนี้กราฟทึบกับกราฟไม้ขีดเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับแล้วก็กราฟโป่งเป็นสีแดงนะครับให้เราแทง เลือกสีที่มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราจะใส่ไปที่สีน้ำเงินนะครับต่อแตกไปเลยนะครับเพื่อนๆนะ สำหรับสายบาคาร่าออนไลน์บาคาร่ามือถือคาสิโนเกมสดบาคาร่ามือใหม่นะครับเพื่อนๆนะยังไม่มีคนนำบวกหรือยังไม่มีเว็บดีๆเล่นนะครับผมแอดเข้ามาหาผมได้เลยนะครับผมมาเป็นสมาชิกเดียวกับผมนะครับผมมีกลุ่มนำบวกตลอด24ชั่วโมงนะครับวันละ 4-5 เวลาด้วยกันเลยนะครับผมเพื่อนๆนะ ตอนนี้ผมก็มาใส่ที่สีแดงกันต่อนะทำไมผมใส่ที่สีแดงนะครับเพื่อนๆดูนะครับผมกราฟรองตอนนี้นะครับกราฟโป่งกับกราฟทึบเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็กราฟไม้ขีดนะครับผมที่มันเป็นขีด นะครับเป็นสีน้ำเงินสีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นให้เราเลือกเทไปสีที่มากกว่านะครับก็คือสีแดงนะครับผมเพื่อนๆนะ ไปดูกันเลยนะครับ ใครที่ติดตามผมไว้แล้วนะครับผมรบกวนด้วยนะครับขอร้องจริงๆนะครับเพื่อนๆนะติดตามช่องใหม่ให้ผมด้วยนะครับผม V2 และ V3 นะครับ ผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับผมก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆนะผมก็มาสอนเพื่อนๆตามสไตล์ของผมอยู่ๆก็มาตัดขาตัดอะไรกันสงสัยอยาก ไอ้พวกนี้นะครับเพื่อนๆก็ระวังไว้ด้วยละกันนะครับเพื่อนๆนะยิ่งช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับหลอกหากินกันเยอะเลยนะเพื่อนๆระวังตัวไว้ด้วยนะครับผมเว็บผมนะที่ผมเล่นนะมั่นคงนะครับผม โอเคเราใส่พิธีเสียเงินกันต่อนะครับไม่พูดมากแล้วนะครับผมเพื่อนๆลองถ้าไม่เชื่อผมก็ลองไปสมัครกับเขาดูแล้วกันนะครับผมผมเจอเยอะมากเลยครับ เว็บ TS เว็บ TS โกงผมจะบอกไว้ตรงนี้นะครับเว็บ TS นะครับมีหลายเครือมากครับของผมเป็นเครือ TS Royal 911 นะครับผมแยกมาจากเว็บหลักโดยตรงนะครับผมไม่ได้เป็นเอเย่นนะครับเพื่อนๆนะ มีโปรโมชั่นดีกว่าเว็บพวกนั้นแน่นอนไม่ปิดไม่หนีนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้ผมใส่ไปที่สีน้ำเงินนะครับเพราะว่ากราฟทั้ง3กราฟนะครับกราฟรองนะเพื่อนๆนะเมื่อกี้เป็นสีแดงหมดเลยถ้ามันเป็นเหมือนกันทั้ง3สีให้เราใส่ไปสวนสีนะครับเพื่อนๆนะรอบนี้ก็แตกๆบวกๆไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะถ้าดูกราฟเป็นผมรับรองเลยว่าคุณชนะมันได้แน่นอนครับ 1,000,000%นะครับเพื่อนๆนะ 1,000,000% นี้ถ้าเราดูกราฟหลักเป็นด้วยมันจะเพิ่มโอกาสให้เราชนะได้มากขึ้น ดูกราฟเดียวโอกาสก็ 80% แล้วนะครับเพื่อนๆนะผมยอมรับตรงนี้นะครับแต่ถ้าเรายิ่งรู้เยอะนะครับเราก็ยิ่งเก่งเราก็ยิ่งชนะมันได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆนะรอบนี้ผมใส่ไปที่สีแดงนะครับผมจะสวนเทคนิคนะครับเพราะว่าเราจะตามไปที่ปิงปองนะครับเพื่อนๆนะ เขาไพ่หลักเห็นไหมกราฟรองมันเป็น3สีเหมือนกันนะครับผม ลักษณะนี้ให้เราใส่ไปสวนสีนะครับแต่ว่า กราฟหลักของเราเป็นที่เขาไพ่ปิงปองนะครับ โอเคนะครับผมเห็นไหม มันก็ไม่แน่ไม่นอนไปเสมอไปนะครับเพื่อนๆนะ อย่างเงี้ยปิงปองตัดเมื่อกี้ผมคิดว่าปิงปองไงเปลี่ยนห้องดีกว่าห้องนี้สวยห้อง04สวยนะครับ เราไปดูห้อง04กันเลยนะครับเพื่อนๆนะ รอบนี้นะครับผมใส่ไปที่สีน้ำเงินกันเลยนะ เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้นะครับเราอยู่ห้องเขาไพ่คู่ เขาไพ่คู่นะครับคู่3คู่2นะครับอย่างเงี้ยเขาไพ่เขาโคมมันเหมือนเขาไพ่ตึกครับตึกคู่นะครับเพื่อนๆนะจำง่ายๆครับ โอเคเปิดมาสวย โอ้โห4แต้มว่ะ โอ้โหไม่เป็นไรนะครับผมเพื่อนๆนะแสดงว่าตอนนี้แดงมันจะมาเขาโครง3นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนจำนวนแป๊บหนึ่งนะแล้วเราจะใส่ไปที่สีน้ำเงิน all in เลยครับทำไมถึง all in ผมมั่นใจมากเลยนะครับเพราะว่าห้องเนี้ยแดงยังไม่เคยขึ้นมาถึง4นะครับเพื่อนๆนะผมก็เลยจะตัดไปที่น้ำเงินเลยเพราะว่าดูเขาไพ่เรามันเป็นเขาไพ่คู่แน่นอนนะฮะ แดงไม่เคยขึ้นมาถึง4นะครับผมเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นผมใส่ all in มั่นใจมากเลยครับรอบนี้นะครับเพื่อนๆนะไปดูกันเลยนะครับ สำหรับสายบาคาร่าออนไลน์บาคาร่ามือถือคาสิโนเกมสดนะครับเพื่อนๆนะอยากมีห้องดีๆเล่นอยากมีคนนำบวกนะครับ ผม ให้ผมเป็นตัวเลือกสำหรับคุณดีกว่านะครับผมรอบนี้ทายเกมไปนะครับผมเพื่อนๆนะอยากมีห้องนำบวกนะครับแอดเข้ามาหาผมได้เลยนะครับผมนำบวกคนเดียวนะครับ5เวลานะครับเฮียเป็ดนำบวกคนเดียวนะครับไม่รวมเซียนคนอื่นนะครับเพื่อนๆนะ เรายังคงตามไปที่สีน้ำเงินกันต่อนะครับรอบนี้นะครับไป all in กันต่อเลยนะครับยัง โครงเขาไพ่คู่กันอยู่นะครับคู่2นะครับเพื่อนๆนะตอนนี้เราจะตัดน้ำเงินนะฮะ3ตัด2นะฮะตอนนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะเนี่ยไอ้ก้อนกลุ่มที่มันอยู่เพื่อนๆดูกราฟหลังของผมนะไอ้ก้อนกลุ่มตั้งแต่น้ำเงินขึ้นมา2เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเขาเรียกว่าเขาไพ่มุมตึกนะครับตึกคู่นะเพื่อนๆนะจำง่ายๆนะครับ มือใหม่อยากเล่นไม่ยากนะครับเพื่อนๆนะตั้งใจศึกษาคลิปให้เยอะนะครับจะขึ้นป .2 จะขึ้นป .3 ต้องสอบข้ามชั้นครับอยากเก่งบาคาร่านะครับเพื่อนๆนะก็ต้องหมั่นขยันศึกษานะครับเพื่อนๆ โอเค6แต้มอ่ะเหยียบหัวไปนะฮะ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆเล่นมาไม่เท่าไหร่เพื่อนๆดูซีบวกมาเท่าไหร่แล้วเห็นไหมไม่ได้ยากครับค่อยๆปั้นไปนะเพื่อนๆนะ รอบนี้เรามาดูกันต่อนะฮะผมยังคงไปที่เขาไพ่คู่นะครับผมตอนนี้จะใส่ไปที่สีน้ำเงินกันต่อนะฮะผมจะใส่ไปที่สีน้ำเงินเปลี่ยนชิปแป๊บนึงนะครับเห็นไหมฮะไม่จำเป็นต้องใส่ไปเยอะทุกตานะครับไม่ต้องใส่ไปจะออินทุกตานะครับเราไม่มั่นใจหรือว่า ค่อยๆเดินเงินไปก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ 2,000 3,000 100 200มันก็เป็นเหมือนกันนะฮะเพื่อนๆนะ ค่อยๆไปนะฮะ โอเคมาดูกันนะครับเพื่อนๆ สวย บอด โอ้โหแตกๆบวกๆไป เป็นไงครับเป็นไง เห็นไหม ไม่ยากครับเห็นไหมชนะบาคาร่าไม่ยากครับเพื่อนๆนะ ผมจะสอนเทคนิคให้เพื่อนๆ จะ พยายามลงคลิปให้ได้บ่อยๆนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับเพื่อนๆนะเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับผมตายไปเล่าไปไม่ได้นะครับผมจะสอนให้ทุกท่านจนถึงแก่นสารจนถึงเพื่อนๆนำไปใช้ได้เลยนะครับติดตามผมไว้ด้วยนะครับผมหรือว่าอยากได้เทคนิคแบบไปอ่านนะครับเพื่อนๆแอดไลน์ผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งให้อย่างละเอียดเลยนะครับเพื่อนๆนะรอบนี้ผมใส่ไปที่สีแดงนะครับเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้น้ำเงินมันเป็นเขาไพ่คู่2นะครับ3ตัด2นะครับเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นผมจะใส่ไปที่สีแดงเลยนะครับ เห็นไหม ถ้าเราดูกราฟหลักเป็นกราฟรองก็ไม่จำเป็นต้องมาดูด้วยนะไม่ต้องมาพะวงนะครับผมถ้าสมมุติว่ากราฟหลักตอนนี้มันอยู่ที่เขาโครงของเขาไพ่ที่เป็นรูปธรรมอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมแตกไปแล้วเขาไพ่ที่เป็นรูปธรรมเขาไพ่คู่เขาไพ่ปิงปองเขาไพ่2ตัด1อะไรพวกเนี้ยที่เรามองออกว่ามันใช่แน่ๆเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องดูกราฟรองครับกราฟรองไว้สำหรับที่กราฟหลักมันมั่ว เมื่อไหร่ที่กราฟหลักมั่วเรามาดูกราฟรองนะครับเพื่อนๆนะเห็นไหมวันนี้ได้2ความรู้เลย ดูกันต่อไปเลยนะครับผมว่าผมจะใส่ไปที่สีแดงกันต่อนะครับ เห็นไหมผมอะไม่จำเป็นต้องใส่หมื่นสองหมื่นนะครับเพื่อนๆนะผมใส่ไปทีละนิดทีละน้อยก็ได้เก็บไปทีละนิดนะครับกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวนะครับเพื่อนๆนะค่อยๆเก็บไปก็ได้นะครับ อ่ะ รอบนี้ผมใส่ all in ไม่ใช่ all in 900นะฮะเพื่อนๆนะ อ่ะเปิดมา โอ้โห6แต้มว่ะเปิดมาโอ้ยโดนเหยียบหัวไปอีกแล้วนะครับผมแตกๆบวกๆไปนะครับ เป็นไงอ่ะ <coughs> ไม่ยากนะครับเพื่อนๆนะการที่จะชนะบาคาร่านะครับผมอยากได้เทคนิคดีๆนะครับผมอ่ะหรือว่าอยากได้สูตรไป เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจที่ดีนะครับเพื่อนๆผมว่าสูตรเนี่ยก็เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจที่ดีนะครับอยากได้สูตรไปใช้ก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับเพื่อนๆนะเอาสูตรกันไปใช้กันฟรีๆเลยนะครับ แอดเข้ามาได้เลยนะครับรอบนี้ผมใส่ไปที่สีแดงนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเค้าโครงตอนนี้มันเป็นเค้าไพ่3ตัด2นะครับเพราะว่าผมคิดว่าแดงน่าจะขึ้นมาอีกนะครับตอนนี้ผมก็เลยใส่ไปที่สีแดงต่อนะครับเรามาดูกันไปเลยนะฮะ การเล่นบาคาร่ามีอีกอย่างที่ผมจะสอนให้ทุกคนได้รู้นะครับเพราะว่า คืออะไรรู้ไหมฮะ คือการมีวินัยความมีวินัยเป็นสิ่งสำคัญ ต้องมีสติด้วย สติมาสเต็ปเกิดครับผมได้แล้วรู้จักพอครับมีวินัยกับตนเองครับตั้งเป้าไว้วันนี้จะเอาเท่านี้พอจะเอาเท่านี้พอนะครับเล่นไม่เป็นนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะวันแรกได้แค่ไม้2ไม้พอครับเลิกก่อนแล้วค่อยมาเล่นใหม่นะครับถ้าอ่านเขาไพ่คล่องแล้วนะครับเพื่อนๆนะค่อยมาเพิ่มระดับเป็น3ไม้ถึง4ไม้นะฮะ อ่ะทำอย่างนี้ผมแรกๆผมก็เริ่มทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจนผม มีความรู้มากขึ้นนะครับผมอ่ะเห็นไหมตอนเนี้ย ผมได้มาหมื่นนิดๆละ ผมว่าไม้นี้จะเป็นไม้สุดท้ายแล้วนะครับผมได้แล้วรู้จักพอนะครับ อ่ะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไงก็ฝากติดตามผมไว้ด้วยนะครับผมเพื่อนๆนะกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมหรือว่าอยากได้เทคนิคดีๆใช้นะครับแอดเข้ามาหาผมได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้อยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆนะ โอ้โห2เท่าเว้ย อ่ะ เสมอไปนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะยังไงก็ได้แล้วรู้จักพอนะครับผมเพื่อนๆยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ